สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับการอ่านนาฬิกากันนะคะ นักเรียนจะเห็นว่านาฬิกาของเราเนี้ยในที่ทั่วไปเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบนะคะ แบบที่เป็นหน้าปัดแบบแบบที่เป็นหน้าปัดแบบตัวอย่างนี้นะคะ หรือว่านาฬิกาที่เป็นแบบตัวเลขนะคะเป็นตัวเลขบอกเวลาเลยนะคะ แบบตัวเลขเนี้ยเขาเรียกว่านาฬิกาแบบดิจิตอลนะคะ ก็คืออสามารถอ่านเวลาได้ง่ายๆนะคะ แต่ว่านาฬิกาที่เป็นแบบหน้าปัดนะคะ ก็ก็คือมันก็จะแบบมีเข็มนะเข็มนาฬิกาบอกเวลานะคะ ทีนี้เข็มนาฬิกาส่วนมากก็จะมีอยู่สองเข็มนะคะหนึ่งคือเข็มยาวนะคะ เข็มยาวเขาจะเอาไว้บอกนาทีนะคะ กับเข็มที่สองคือเข็มสั้น เข็มสั้นมันก็จะสั้นกว่าเข็มยาว อันนี้เอาไว้บอกชั่วโมงนะคะหนึ่งชั่วโมงนะคะหนึ่งชั่วโมงมีอยู่หกสิบนาทีนะคะ นักเรียนจำไว้นะคะหนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาทีนะคะจำไว้หนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาที ทีนี้การอ่านเวลานะคะ การอ่านการอ่านเวลามันจะแบ่งเป็นสองช่วงเวลานะคะ คือเที่ยงวันกับเที่ยงวันกับเที่ยงคืนนะคะ เที่ยงวันเนี่ยเราจะเริ่มนะคะตั้งแต่ศูนย์จุดอ่ะศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์นะคะ หรือว่าตีหนึ่งนะคะ เริ่มที่ตีหนึ่งนะคะ คือเริ่มที่เลขหนึ่งตรงนี้นะคะ จะเป็นศูนย์ ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์นะคะ คือตีหนึ่งนะคะ แล้วก็พอถัดมาคือตีสองนะคะ พอเข็มสั้นชี้เลขสามก็จะเป็นตีสาม แล้วก็เลื่อนมาเป็นตีสี่ พอชี้เลขห้าก็จะเป็นตีห้านะคะ พอเข็มสั้นชี้เลขหกนะคะ เราจะไม่เรียกว่าหกเราจะไม่เรียกว่าตีหกแล้ว เราจะเรียกว่าหกโมงเช้านะคะ หรือว่าหกนาฬิกานะคะ ก็จะเป็น ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ น น แปลว่านาฬิกานะคะ ก็คือหกนาฬิกานะ พอต่อมาก็คือเลขเจ็ดก็เป็นเจ็ดนาฬิกานะคะ พอเข็มสั้นชี้เลขแปดก็จะเป็นแปดนาฬิกานะคะ คือเวลาที่เราต้องเคารพธงชาตินะคะ ต่อมาเข็มสั้นชี้เลขเก้าก็จะเป็นเก้านาฬิกาหรือว่าเก้าโมงเช้านะคะ พอชี้เลขเก้าเสร็จก็จะมาชี้ที่เลขสิบก็จะเป็นสิบนาฬิกาหรือว่าสิบโมงเช้านั่นเองนะคะ พอต่อมาชี้เลขที่สิบเอ็ดก็จะเป็นสิบเอ็ดนาฬิกานะคะ หรือว่าสิบเอ็ดโมงเช้าหรือว่า ภาษาบ้านเราจะเรียกว่าห้าโมงเช้าแบบนี้นะคะก็ได้นะคะ ต่อมาพอเข็มสั้นนะ เข็มสั้นกับเข็มยาวชี้เลขเดียวกันเลขสิบสองอ่า แบบนี้นะ ก็คือเวลาเที่ยงนะคะ เที่ยงก็คือ สิบสองนาฬิกา สิบสองนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์น เที่ยงวันนะคะ เป็นตอนเที่ยงนะคะ พอเที่ยงคือก็จะหมดช่วงเวลากลางวันแล้วนะคะ พอเข็มสั้นมา อ่า พอหมด พอมาเป็น สิบสอง เริ่มที่ สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง นี่ก็จะเป็นช่วงเวลากลางคืนและเที่ยงคืน เริ่มละช่วงเย็นและช่วงบ่ายนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูลบ ลบก่อน พอเข็มยาวชี้เลขหนึ่ง เอ้ย เข็มสั้นนะคะ เข็มสั้นชี้เลขหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่า เดี๋ยวเข็มยาวชี้เลขสิบสองนะ เข็มสั้นชี้เลขหนึ่งนะคะ ก็จะเริ่มที่ สิบสามนาฬิกานะคะ เป็น สิบสามนาฬิกา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ สิบสามนาฬิกานะคะ พอมาชี้เลขที่เลขสองก็จะเป็น สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ หรือว่าเราจะเรียกว่าบ่ายสองนั่นเองนะคะ พอเข็มสั้นมาที่เลขสามก็จะเป็น สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ หรือว่าบ่ายสามนะคะ พอมาเลขสี่ก็จะเป็น สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น ก็คือสี่โมงเย็นนะคะ พอเข็มสั้นมาชี้ที่เลขห้านะคะ ก็จะเป็น สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ หรือว่าเวลาห้าโมงเย็นนั่นเองนะคะ พอมาที่เลขหก เข็มสั้นที่เลขหกก็จะเป็นเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกานะคะ หรือเราเรียกว่า หกโมงเย็นนั่นเองนะคะ เป็นเวลาที่เราต้องเคารพธงชาติอีกหนึ่งรอบนะคะ ต่อมานะ พอเข็มสั้นชี้เลขหกแล้วมาชี้ที่เลขเจ็ดนะคะ ก็จะเป็น สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น นาฬิกานะคะ หรือเราเรียกว่าหนึ่งทุ่มนะคะ หนึ่งทุ่ม ภาษาเราคือหนึ่งทุ่มนะคะ ภาษาราชการคือ สิบเก้านาฬิกานะคะ พอมาที่เลขแปด เข็มสั้นที่เลขแปดก็จะเป็น ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ หรือเราเรียกว่าสองทุ่มแล้วนั่นเองนะคะ ต่อมาที่เลขเก้า ถ้ามันชี้ที่เลขเก้าก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา หรือว่าสามทุ่มนั่นเองนะคะ ต่อมาถ้าเกิดมาชี้ที่เลขสิบก็จะเป็น ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น ก็จะเป็นเวลาสี่ทุ่มนั่นเองนะคะ พอชี้เลขสิบแล้วมาที่เลข สิบเอ็ นะคะ เป็น ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น หรือว่าเป็นเวลา ห้าทุ่มแล้วนะคะ ห้าทุ่มนั่นเอง เรียกว่า ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ ยี่สิบสามนาฬิกา ต่อมาชี้เลขสิบเอ็ดแล้วก็มาชี้เลขที่เลขสิบสองเหมือนเดิมนะคะ เลขสิบสองนะคะ เป็นเวลาเที่ยงคืน ก็คือ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นะคะ หรือบางที่เขาจะเขียนว่า ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ แบบนี้ นะคะ ครบแล้วเวลา หนึ่งวัน ของเรานะคะ หนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ การอ่านนาฬิกาคือเป็นแบบนี้ นี่คือเวลาของเที่ยงกลางคืนนะคะ พอ พอหมดจาก ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น แล้ว ก็จะเป็นตีหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ เป็นเวลาของวันใหม่ ขึ้นวันใหม่ก็คือเริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะ หนึ่งวัน หนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จำไว้นะคะ จะมีเกินกว่านี้ไม่ได้นะคะ หนึ่งวัน หนึ่งวันของเรานี้มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ อันนี้คือเป็นการอ่านนาฬิกาของเรานะคะ ทีนี้ นักเรียนมาดูของแปลงงานของนักเรียน อันนี้คือ อันนี้คือคุณครูอธิบายไปแล้วนะคะ แบบเมื่อกี้นี้นะคะ อ๋อ คุณครูลืมบอกว่า นะคะ หนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมคะ หนึ่งชั่วโมง อุ้ย หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงมี หกสิบ นาที นะคะ หนึ่งชั่วโมงเรามี หกสิบ นาทีนะคะ เริ่มเวลานับนาทีนะคะ เริ่มที่ตรงขีดตรงนี้ นะคะ ตรงนี้ นะคะ อันนี้เป็น หนึ่ง นาที นะคะ หนึ่ง นาที สอง นาที สาม นาที สี่ นาที พอเข็มตรงเลขหนึ่งนี่เขาเรียกว่า ห้า นาที นะคะ หนึ่งขีดเท่ากับ หนึ่ง นาทีนะคะ พอขีดออกมาเป็น หก นาที เจ็ด นาที แปด นาที เก้า นาที พอถึงเลขสองนี่ขีดใหญ่ๆนี่ก็เป็น สิบ นาที ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ไปเรื่อยๆ จะวนไปเรื่อยๆ จนถึงตรงนี้ ตรงนี้ที่ หกสิบ นาที นะคะ นักเรียนลอง ลองนับดูนะคะ ว่าตรงหรือเปล่านะคะ จำไว้ว่า หนึ่งขีดเท่ากับ หนึ่ง นาทีนะคะ ช่วงอะไรระยะห่างของตัวเลขเนี้ยก็คือ ห้า นาที นะคะ มีค่าเท่ากับ ห้า นาที ระหว่างเลขหนึ่งกับเลขสองก็จะ ห้า นาที เลขสองมาเลขสามก็จะ ห้า นาที เลขสามมาเลขสี่ก็จะ ห้า นาทีนะคะ อันนี้คือช่วงความห่างของแต่ละตัวเลขนะคะ จำไว้ว่า หนึ่ง ชั่วโมงมี หกสิบ นาทีนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูแบ่งงานของนักเรียน นะคะ อ่านเรียนมาดูเวลาการอ่านนาฬิการะหว่างกลางวันกับกลางคืนนะคะ กลางวันคือเที่ยงวันนะคะ คือเริ่มตั้งแต่ตีหนึ่ง ตีหนึ่งถึง สิบสองนาฬิกาคือเวลากลางวันนะคะ แต่พอเป็นเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาต้นไปเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นเวลากลางคืนนะคะ จำไว้ว่ากลางวันเริ่มที่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ จนถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ แล้วเกิดว่าเป็นเวลากลางคืนก็จะเริ่มที่ สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง นะ ก็คือเที่ยง หลังจากเที่ยงแล้วนะคะ หลังจากเที่ยงก็หลังจากเที่ยง เที่ยงวันนะ หลังจากข้าวเที่ยงอ่ะ หลังจากตอนเที่ยงก็จะเป็นเวลากลางคืนและเป็นช่วงเวลากลางคืนนะคะ จำไว้ช่วงเวลาจะมีสองช่วงเวลาคือกลางวันและก็กลางคืนนะคะ ทีนี้กลางวันของหน้าปัดนาฬิกานี้นะคะ เข็มสั้นชี้เลขสาม เข็มยาวชี้เลขสิบสอง ฉะนั้น มันก็จะเป็นเวลา ศูนย์ ศูนย์สามจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ หรือว่าตีสามนั่นเอง นั่นคือเป็นเวลาของเที่ยงวันนะคะ เริ่ม เริ่มที่ ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมคะ นั่นแหละที่คุณครูบอกว่าแต่แรกนะคะ อันนี้มันชี้เลขสาม เข็มสั้นชี้เลขสาม ฉะนั้นก็ต้องเป็นเวลา ศูนย์สามจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ ส่วนหน้าปัดอันนี้นะคะ เวลากลางคืนเที่ยงคืน นะคะ ก็คือเริ่มที่สิบ อันเริ่มที่ตอนเที่ยงหลังเที่ยงนะคะ พอหลังเที่ยงปุ๊บก็จะเป็นเวลาของกลางคืนแหละ นะคะ หรือว่าเวลาตอนบ่ายเนี่ยก็คือจะเป็นเวลาของกลางคืนนะคะ เข็มสั้นชี้เลขสามก็จะเป็น ถ้าชี้เลขหนึ่งก็จะเป็น สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ถ้าชี้เลขสองก็จะเป็น สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ ที่มันชี้เลขสามก็จะกลายเป็น สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ หรือภาษาบ้านเราคือเป็นเวลา บ่ายสามโมง นะคะ บ่ายสามโมงเย็น บ่ายสาม โมง นะคะ ถ้าอันนี้เป็น ตีสาม นะคะ ตีสามแบบนี้นะคะ เข็มชี้เหมือนกัน แต่การอ่านเวลาไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวคุณครูจะวาดเข็มเอง เอา เข็มยาวชี้เลขหนึ่งนะคะ เข็มสั้นชี้เลข หก นะคะ นี่เวลากลางวันนะคะ อ่าเนาะ เข็มเดียวกันเลย เข็มยาวชี้เลขหนึ่ง เข็มสั้นชี้เลขหก นะคะ ถ้าเป็นเวลากลางวันนะคะ เริ่มที่ศูนย์หนึ่งนะ เวลานับ ศูนย์ อ่า ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์ ตีหนึ่ง ตีสอง ตีสาม ตีสี่ ตีห้า หกโมงนะคะ หกโมงเช้า คือ เข็มสั้นชี้เลขหกก็จะเป็นเวลาที่ ศูนย์หก จุด ทีนี้เข็มยาวมาชี้ที่เลขหนึ่งแล้ว เป็นนาทีแล้วนะคะ มันไม่ได้ชี้เลขสิบสองเหมือนที่ตัวอย่างแรกๆแล้วนะคะ นับ เรามานับนาทีเลยเป็นหนึ่งนาที สองนาที สามนาที สี่นาที ห้านาที ก็จะเป็น ศูนย์หกจุด ศูนย์ห้า นาฬิกานะคะ หรือว่า หกโมง หกโมงเช้า กับอีกห้านาที หกโมงเช้ากับอีกห้านาทีนะคะ ถ้าเป็นกลางคืนนะ กลางคืนเริ่มนับที่ สิบสาม ใช่ไหมคะ จำได้ไหม สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ สิบสาม มา สิบสี่ มา สิบห้า จะชี้เลขสี่เป็น สิบหก ชี้เลขห้าเป็น สิบเจ็ด ชี้เลขหกเป็น สิบแปด ฉะนั้นอันนี้ต้องตอบว่า สิบแปด นาฬิกาจุด เข็มยาวชี้เลขหนึ่งก็แสดงว่าจุดศูนย์ห้านาที ศูนย์ห้านะคะ ก็คือเป็น เวลาอ่านก็เป็น สิบแปด นาฬิกา แล้วก็ สิบแปด นาฬิกาห้านาที สิบแปด นาฬิกา ห้านาที หรือว่า หกโมงเย็น หกโมงเย็นห้านาทีนะคะ หกโมง หกนาฬิกา หก สิบ เอ่อ หกโมงเย็นนะคะ ถ้าเป็นภาษาราชการคือ สิบแปด นาฬิกาห้านาทีนะคะ เพราะว่าชี้ที่เลขหก นะคะ อ่ะ มาดูใบงานของนักเรียน นะคะ อ่ะ เหมือนตัวอย่างเมื่อกี้เลยข้อหนึ่ง นะคะ เข็มสั้นชี้เลขหกนะคะ เข็มสั้นชี้เลขหก เข็มยาวชี้เลขห้านะคะ ถ้าเป็นเวลากลางวันนะคะ ก็คือเริ่มที่เท่าไหร่คะ เริ่มที่ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า อันนี้คือ ศูนย์ หก ก็จะเป็น ศูนย์ หก นาฬิกากับอีกกี่นาที ชี้เลขหนึ่งคือ ห้า นาทีนะคะ ก็เป็น ศูนย์ ห้า นะคะ ห้า นาที นะคะ ต่อมาถ้าเป็นกลางคืนนะคะ กลางคืนเราจะเริ่มที่ สิบสาม นาฬิกา จำได้ไหมคะ สิบสาม นาฬิกา สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ เข็มสั้นชี้เลขหกก็ต้องเป็น สิบแปด นาฬิกากับอีก ห้า นาทีนะคะ สิบแปด นาฬิกากับห้านาที นะ ข้อสอง ข้อสาม นักเรียนลองทำเองนะคะ ดูนะคะว่าเข็มสั้นชี้เลขอะไร เข็มยาวชี้เลขอะไรนะคะ อ่ะ ต่อข้อต่อมานะคะ บอกว่าให้นักเรียนเขียนเข็มนาฬิกาแสดงเวลาที่กำหนดนะคะ ก็คือเขาจะมีเวลาตรงนี้ให้นะคะ ให้นักเรียนเขียนเข็มแสดงนาฬิกานะคะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า สองจุดหนึ่งห้า นะคะ สองนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ สองนาฬิกาคือเข็มสั้นชี้เลขสอง สิบห้านาทีนะคะ ถ้าเป็นเลขหนึ่งมันห้านาทีใช่ไหมคะ ห้านาที เลขสองมันสิบนาที ถ้าเลขสามมันสิบห้านาที ฉะนั้นเข็มยาวต้องชี้เลขสามแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูขอวาดใหม่ เข็มมัน บุดเบี้ยวเหลือเกินนะ เข็มแบบนี้นะคะ สองนาฬิกาสิบห้านาทีแบบนี้นะคะ ต่อมา อันนี้เขาให้นักเรียนเขียนบอกเวลาเป็นนาฬิกาให้ถูกต้องนะคะ ข้อหนึ่ง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีก็คือเขียนไปเลย ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ นาทีนาฬิกาแบบนี้นอจุด ง่ายๆไปเลยนะคะ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีแบบนี้นะคะ ลองเขียนดูอีกสี่ข้อลองเขียนดูนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้เขามีเป็นภาษาชาวบ้านนะคะ สามทุ่มสี่สิบห้านาที สามทุ่มมันเท่าไหร่นะ สามทุ่ม นะ สามทุ่มนี่เรามีตัวอย่างนี้ อันนี้หกโมงเย็น หนึ่งทุ่ม สองทุ่ม สามทุ่มนี้ สามทุ่มมัน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะ แล้วก็ไปเขียนเลย สามทุ่มสี่สิบห้านาที ก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า นาที แบบนี้นะคะ การ การตอบคำตอบคือตอบแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วใบงานนี้นะคะ ใบงานต่อไป คุณครูจะมีหน้าปัดนาฬิกาแบบนี้มาให้ ให้นักเรียนขีด อ่า วาดนาฬิกาตอนที่นักเรียนตื่นนอนนะคะ ตื่นนอนกี่โมงก็วาดเลย เช่นตื่นตีห้าก็วาดเลยตีห้า ห้านาฬิกาแบบนี้ นะคะ หรือว่าตื่นเจ็ด อ่า หกโมงครึ่ง หกนาฬิกา ครึ่งสามสิบนาที หกโมงครึ่งก็ต้องหกนาฬิกาคือเข็มสั้น ครึ่งชั่วโมงก็เลขหกเหมือนกันก็เป็นเข็มยาวอย่างนี้นะคะ หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ หรือว่า ตื่นสาย วันนี้ตื่นสาย ตื่น เจ็ดโมง เจ็ดโมงยี่สิบนาทีนะ เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีก็เอาเข็มสั้นมาชี้ที่เลขเจ็ดนาฬิกาก่อนนะคะ กี่นาทีล่ะ ยี่สิบนาทีก็เป็นห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ก็ต้องมาเข็มยาวก็ต้องชี้มาที่เลขสี่แบบนี้ นะคะ เวลาวาดเข็มนาฬิกาวาดให้มันดูแตกต่างนะคะ เข็มสั้นเข็มยาวนะคะ อย่าวาดให้มันเท่ากันนะคะ กินข้าวเช้ากี่โมงก็วาดนาฬิกาวาดเข็มนาฬิกามา อ๋อ บอกด้วยว่า นะเจ็ดโมง บอกเวลาด้วย เดี๋ยวคุณครูอาจจะได้ดูว่านักเรียนเขียนถูกต้องหรือเปล่า เจ็ดโมงยี่สิบนาที แล้วก็คือเขียนเป็นเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีแบบนี้นะคะ เข็มสั้นชี้เลขเจ็ด เข็มยาวชี้เลขสี่แบบนี้นะคะ กินข้าวเช้ากี่โมงคะ นะ บางคนกินไม่เท่ากันนะ กินข้าวเช้ากี่โมงก็เขียนมาเลยนะ วาดมาเลย กินข้าวตอนกลางวันกี่โมง บางคนก็กินห้าโมงครึ่ง บางคนก็กินเที่ยงนะคะ บางคนก็เลยยาวไปกินบ่ายโมงก็มี ก็แล้วแต่นะคะ ต่อมานอน นักเรียนนอนกี่ทุ่มคะ สองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่มนะคะ นอนกี่ทุ่ม เขียนมาบอกให้คุณครูรู้ด้วยนะคะ ว่านอนกี่ทุ่มนะคะ จบแล้วใบงานนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ เพียงพอแค่นี้นะคะ และอย่าลืมดูนาฬิกา แล้วก็บอกเวลาให้ถูกต้องเลยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย